สวัสดีครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทดลอง sensor วัดความเข้มของแสงนะครับตัวนี้ sensor ที่ชื่อว่า bh1750fvi นะครับ ตัวนี้จะแสดงผลหน่วยออกมาเป็นลักนะครับ ก็คือจะสามารถวัดได้ตั้งแต่ 1 ถึง 65,536 ลักนะครับ ราคาตัวนี้ก็ตัวละ 59 บาทนะครับไม่รวมส่ง ผมซื้อมา 2 ตัวก็ประมาณ 140 บาท รวมส่งนะครับ โอเค ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับมา ในถุงนะครับ เป็น connector อย่างนี้ได้เลยนะครับวิธีการใช้งานก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะมาทดลองกับบอร์ด ตัวเดิมนะครับก็คือจะ ลองทำให้ sensor แสงวัดแสงแล้วก็สั่งงานรีเลย์นะครับ การต่อวงจรนะครับไฟบวกที่เป็นสีแดงนะครับ เข้ากับ บวก 5 โวลต์นะครับหรือว่าจะใส่ บวก 3.3 ก็ได้นะครับ การสื่อสารของตัวนี้จะเป็นแบบ I2C นะครับ ต้องใช้สายสัญญาณสื่อสาร 2 เส้นนะครับก็คือ SDL กับ SCA นะครับ สีดำเป็นกราวนะครับ สีน้ำตาล SCL ให้มาใส่ที่ขา IO5 นะครับ ขาที่เหลือเป็น SDA ให้มาใส่ที่ขา IO4 นะครับ เหลืออีกเส้นหนึ่งว่างเลยนะครับไม่ต้องเสียบกับอะไรนะครับตอนนี้ โอเคต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวโปรแกรมตัวโค้ดนะครับก็เข้ามาที่ Arduino ก่อนนะครับให้ทำการลง library ก่อน มาที่ Sketch Include Library แล้วก็ Manage Library นะครับ จากนั้นพิมพ์ BH1750F นะครับ ให้ใช้ library ตัวนี้นะครับ bh1750fvi นะครับ เป็นเวอร์ชัน 1.1.1 นะครับ ตัวนี้ผม install เรียบร้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ install นะครับ มันจะขึ้นให้ install ตรงด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็กด install ไปนะครับ พอ install เสร็จเรียบร้อยก็ปิดไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับโค้ดผมวางไว้ให้ที่ตัว Google Drive แล้วนะครับ เป็น Arduino Sharp 44 ตัวนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่เครื่องแล้ว ก็เปิดมาได้เลยนะครับ ได้โค้ดมาแล้วตัวนี้ ก็เป็นโค้ดที่ทำไว้แบบเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็คือจะให้รีเลย์ทำงาน ตอนที่ความเข้มของแสงลดนะครับ ก็คือตอนมืดให้รีเลย์ทำงานนั่นเองนะครับ แล้วก็พอสว่างก็รีเลย์ก็หยุดทำงาน ตรงนี้ผมใส่ค่าที่เป็นวัตต์ต่อตารางเมตรด้วยนะครับ ตัวนี้ข้อมูลผมหามาได้ประมาณว่าถ้าเราต้องการจะแปลงจากลักไปเป็นวัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ เราต้องคูณตัว 0.0079 เข้าไปนะครับ เป็นของฝรั่งนะครับ เดี๋ยวผมวางลิงก์อ้างอิงข้อมูลให้นะครับ ว่าเอามาจากไหนนะครับ โอเค จากนั้นก็เลือกบอร์ดนะครับ เลือกบอร์ด เลือกพอร์ต เรียบร้อย กดอัปโหลดได้เลยนะครับ อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ ถอดสาย jumper ออก แล้วก็เดี๋ยวเปิด Serial Monitor ดูด้วยนะครับ ถอด jumper ออกเปิด Serial Monitor กด Reset 1 ครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ 133 นะครับ เป็น 1.05 วัตต์นะครับ ลองเอามือไปบังนะครับ บังแสงก็ลดลงนะครับ พอแสงลดลงรีเลย์ก็ทำงานนะครับ เปิดออกนะครับ รีเลย์ก็หยุดทำงานนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็กะว่าจะเอาไปใช้ที่ตัว แผงโซลาร์เซลล์ที่ผมติดตั้งไว้ที่บ้านนะครับ อยากจะเก็บข้อมูลความเข้มของแสงนะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะมาเทียบกับพลังงานที่ใช้ ไปแล้วก็ที่แผง ผลิตได้นะครับ โอเค วิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ